สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไปกางเต็นท์นะครับ ที่ อุทยานแห่งชาติ
ดอก
ภูอะไรลูก
ภู สะบัว
ภูสระดอกบัวนะครับ
เอ้ยสะดอกบัว
ใช่แล้วอยู่ที่ ถ้าตามพื้นที่แต่ก็จะอยู่มุกดาหารนะครับ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันมาแล้ว พี่ฟ้ามีอะไรไปทำด้วยวันนี้ เอาอะไรไปปิ้งคะ
ไม่มีเลย
วัดไมโล วันนี้ตัวเล็กไปไหน น้องสาวหนูวาไปไหน
อยู่บ้านตา
น้องสาววันนี้อยู่บ้านตานะครับ ก็มีพี่ฟ้าไปแล้วก็มีใครอีกที่ไปรอละ
กัปตัน
มีกัปตันนะครับ กัปตันไปรออยู่ที่อุทยานแห่งชาติแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอยู่ที่นู่น ไปกันเลยพิว
บ๊ายบาย
ครับตอนนี้เราก็ถึงทางเข้าของอุทยานแล้วนะครับ ซึ่ง ร่มรื่นมากนะครับ ตอนนี้ ก็มาถึงประมาณบ่ายสามกว่าๆนะครับ
พ่อจ๋า
อากาศก็ถือว่าเย็นๆเนาะพี่ฟ้าเนาะ
หนูว่ามันเป็นปากกานะ
โอเค นี่ก็เป็นทางขึ้นเขานะครับ อุทยานแห่งชาติภูสระดอกบัวเนี่ยก็จะมีผาแต้มด้วยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันเหมือนอยู่บนเลย นะครับ เหมือนอยู่บนเลย อีกไม่กี่เมตรก็จะถึงด่านเก็บนะครับด่านเก็บเงินโอเค อันนี้ก็ถึงทางเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อขอลงไปติดต่อแป๊บหนึ่ง
โอเค เรียบร้อย
ตอนนี้ก็จ่ายค่าเข้ามาแล้วไหนฟ้าโชว์
ใช่แล้ว
ก็มีเด็กไม่คิดนะครับ เด็กไม่คิด เขาก็จะคิด ค่าบริการผู้ใหญ่แล้วก็
หนูซื้อของเล่นมาแล้วนะคะ
ค่าบริการรถพี่ฟ้าได้อะไร วันนี้จะมาเล่นอะไร
ตุ๊กตาหมา กับบาร์บี้แล้วก็ตุ๊กตาหมี
เดี๋ยวเราจ่ายค่าเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะ ไปหาที่กางเต็นท์ก่อนแล้วเราจะไป จ่ายค่าธรรมเนียมการกางเต็นท์นะครับ อยู่ตรงที่ศูนย์บริการเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ บรรยากาศรอบๆเนี่ยคือตอนนี้เป็นเมษานะครับเป็นเมษาเนี่ยก็เลย ค่อนข้างจะแห้งแล้งนิดนึงนะครับค่อนข้างจะแห้งแล้งเราไม่เคยมากางเต็นท์ช่วงหน้าร้อนมาก่อนเลย นะครับนี่ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ก็มาลองดูว่าวันนี้จะนอนเป็นยังไง ก็มีทีมนำมาก่อนแล้วนะครับไปกางเต็นท์รอแล้ว
อ๋อน่ะ อ๋อ
อันนี้คือสำนักงานเดี๋ยวเราจะมาติดต่อตรงนี้อีกทีหนึ่ง ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับนี่ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาสำรวจโดยรอบอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงข้างในนี่ค่อนข้างจะร่มรื่นมากๆเลยนะครับค่อนข้างจะร่มรื่นมากๆเลยแล้วก็ เป็นวิวอ่างน้ำนะเป็นวิวอ่างเก็บน้ำนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ วิวดีมาก
อากาศเป็นไงคะ
อากาศตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่30กว่านะครับ
38
38เหรอ รอบนี้เรามากางอยู่ ภาคอีสานนะครับเป็นหน้าร้อนด้วยนะครับปลายเดือนมีนานะครับ อากาศกำลังดีเลยนะครับมีสมาชิกหลายท่านนะก็มี อามี่นะอามี่มีพี่ภูยกมือหน่อยเฮ้
สมาชิกใหม่ค่ะ
ใช่สมาชิกใหม่มีพี่ฟ้า แล้วก็มีกัปตันสุดหล่อนะครับพ่อจอ แล้วก็มีนู่น อีกคนนึงอาตาลนะอาตาลนะครับ
พี่ปู
อาตาลหนาว
ไปสำรวจอาตาลหน่อยไป
อาตาลหนาวมากจนต้องอยู่ในเต็นท์
หนาวมาก
เราเป็นเด็กเราไปที่เองเรา ตอนเราเป็น
เรามาชมบรรยากาศริมน้ำนะคะ
เลย เป็นใหญ่ๆ
มีเรือให้พายเล่นด้วยนะคะ
เป็นไง ตอนเรา แม่ ก็
ฟ้าไปข้างหน่อยไป สัมภาษณ์พี่ฟ้าหน่อย
สวัสดีค่ะ
เอาแล้วกินได้ไหม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะครับ
ใช่ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วใช่ไหมพี่ฟ้า
ใช่แต่ว่าหนูอยากนั่งเรือแล้วอะ
อ๋อ มีกิจกรรมพายเรือด้วยใช่ไหมลูก
ใช่
นี่ตรงนี้นะครับ อันนี้
แต่ว่าหนูขอไม่มองเรือได้ไหม
อ๋อ เพราะว่าอะไร
โอ้ย
กลัวเหรอ
ไม่ไหว
<laughs> นี้คุณแม่นะ ก็นั่งเสริมสวยอยู่นู่น <laughs>
ทำก็นั่งทำเป็นว่าสวยอะ
อ้าว จริงๆแล้วสวยไหมล่ะ
สวยสิ
<laughs>
อะไร กระตัน
นะครับ วันนี้เราก็มากัน2เต็นท์นะ มีเนี่ยอามี่นะ กัปตันก็มีนะ กัปตันนะครับ จุ๋ยจุ๋ย วิวดีมากนะครับ แล้วก็อากาศดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันอย่างว่าเนาะมันเป็นเดือนเมษาคือมันเป็นหน้าร้อนเนาะ ก็ต้องเข้าใจว่า มันต้องร้อนแหละ
ก็จะได้ขึ้นเรือแล้ว
อันนี้ไอตาลนะ ไอตาล กำลังจัดอยู่ งัดชะงัด งัดชะงัดชะงัด เดี๋ยวจะพาไปเดินดูบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศดีมากนะครับ อันนี้คื
ขึ้นเรือด้วย
อหน้าเต็นท์เลยนะ อันนี้หน้าเต็นท์นะครับ นี่
แล้วก็ขึ้นเรือด้วย
พี่ฟ้าไหนพาไปดูตรงที่ขึ้นเรือหน่อยลูก
ตรงนู้นหรือว่าตรงนี้
ไหน
ตรงนู้นด้วยนะก็มีที่ขึ้นเรือตรงนี้ก็มีที่ขึ้นเรือ
โอเค นี่ไง อันนี้ก็มีให้พายเรือนะครับ เป็นกิจกรรมพายเรือคายักนะ ของที่นี่นะครับ อุทยานแห่งชาติ ภูสระดอกบัวนะ ดูแม่กิ่งไปละ
ดอกบัวแต่ว่าทำไมไม่มีดอกบัว
มันต้องมีแหละ นี่ สวยมาก สวยมากนะครับ
กัปตันไปแล้วนี่ค่ะ
กัปตันไปไหนอะ
ไปพายเรือ
ไปพายเรือเหรอ ไป เดี๋ยวเราไปพายอีกลำหนึ่งนะ ไปเดินไปตรงไหนลูกไป
ตรงนั้น เดินยากจัง
พี่ฟ้าเป็นไงอากาศดีไหม
แต่ว่าเดินยาก
ก็เดินยากจัง
ไล่ทางนี่ นั่น
วางแม่น้ำป๊าป๊า
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ใกล้ๆกับที่กางเต็นท์เรานะคะ เด็กๆก็พายเรือนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่เองค่ะที่กางเต็นท์ของเราค่ะ
นี่ก็ ลงมาพายเรือกันนะครับ ตอนนี้ประมาณ6โมงแล้ว6โมงแล้วพระอาทิตย์ก็จะเริ่มตกแล้วนะครับ วิวดีมากนะ ต้นไม้ก็ไม่ถือว่าแห้งนะ อันนี้ก็มีความชื้นอยู่บ้างนะครับ พยากรณ์อากาศบอกว่าวันจันทร์ฝนถึงจะตกนะครับ โอ้โห เป็นไงล่ะสลัดสลัดสลัดทำไม นู่นอันนี้คือก็มาด้วยกันนะครับนี่พ่อกับลูกชุนตันกับ ชุนกับตันนะครับ <laughs> วันนี้ก็ถือว่ามีคน มาแคมป์ เยอะพอสมควรนะ ถ้าผมเทียบกับว่าตอนนี้เป็นเดือนมีนานะ เดือนมีนาซึ่งจะเป็น low season ของการกางเต็นท์ไปแล้วนะครับ แต่ว่าคนก็ยังมาเยอะอยู่ นะครับ และที่นี่ห่างจากเมืองไกลมากนะครับ
รู้สึกเหนื่อยว่ะ <laughs> ที่จะได้พายคนเดียว
ก็ยังมีคนตามมากางเต็นท์ที่นี่กันเยอะพอสมควรนะ ผมดูด้วยสายตาเนี่ยกะดูประมาณ 15 หลังได้ นะครับ ประมาณ 15 หลังได้ คนก็น่าจะประมาณเกือบ 30 20-30 คนนะ ผมคิดว่าผมเลือกที่ถูกนะครับ ตรงนี้ หน้าร้อนแต่ก็ไม่ถือว่าร้อนมากนะครับ เป็นไงครับแม่กิ่ง
น้ำใสมาก
<laughs> โอเค
น้ำดำ
ตาส่งเสียงหน่อย ไปแล้วเย้ ครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกิจกรรมยามค่ำคืนของชาวแคมป์นะฮะ มาครับ ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับก็ เริ่มมีกิจกรรมการกินแล้วนะครับพี่ฟ้าใสขา สวัสดีค่ะ
มาเราเป่าให้
อะไร ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างระวังระวังนะลูกระวังไฟนะ
มือหนูมันโดนตรงนี้
อ๋อ
มันแค่จี๊ดเดียวไม่เจ็บกับตันไม่โดนกับมันแค่ทดสอบ
โอเค พี่ พี่กัปตันทำอะไรครับวันนี้ ทำอะไรครับ
วันนี้มารีวิว
รีวิวอะไร
มาต้มมันนี้
มาต้มไม่ต้มเขาเรียกว่าย่างลูกย่าง
มาต้ม มาย่าง
ย่างคืออะไร
พูดผิดนะครับ
ครับผมย่างอะไรครับ
กัปตัน
ย่างลูกชิ้นเหรอ
ย่างใช่
อ๋อโอเค
เอาจานเอาลูกชิ้นมาวางไว้จานตรงนี้
มาดูตรงนี้บ้างครับ
มีย่างมาใส่
ตรงนี้บ้าง
ย่างมาใส่เนี่ย
เป็นไง
เมนูห่อยากเลยค่ะ
คืออะไรครับผม
ก็เตรียมของมาเยอะมาก
อ่า
แค่ฉีกซองค่ะ
<laughs>
แค่ฉีกซอง
เดี๋ยวปิดยี่ห้อปิดยี่ห้อด้วยปิดยี่ห้อด้วย เออปิดยี่ห้อเออเออมันเป็น
ซองค่ะ
ยี่ห้อยี่ห้อหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่ามีอะไรฮะ วันนี้มีได้ยินว่ามีต้มเล้งนะ
ต้มเล้งค่ะนี่ก็ต้มเล้ง
ต้มเล้งนะครับเดี๋ยวก็มี
เราเตรียมสมุนไพรมาเพียบเลยค่ะ
ตะไคร้ใบมะกรูดโอ้ <laughs> มีตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ก็เดี๋ยว รอดู
ก็จะต้มลงไปทั้งนี้เลยนะคะ
ครัวกิ่งการใช่ไหม มาอีกแล้วโอเค ก็จะมีต้มเล้งมีอะไรครับ มีต้มเล้งมี
มีนี่นะคะ
ตูด
สูตรน้องเป็ด
ถ้าพูดแบบสูตรภาพเป็นไงบ้านท้ายใช่ไหม
บ้านท้ายค่ะ
บ้านท้ายเป็ด
ก็จะมี
มีเนื้
เสือร้องไห้ค่ะโคขุน
อโคขุนเสือร้องไห้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งตอนกินเลยแล้วกัน
กับตันลูกชิ้นอร่อยมาก
อันนี้กำลังจะอะไรครับ
ย่างซีนครับผม
ย่างซีนเนาะ
เป็นเนื้อจาก
เอ็ดมาฟ้า
ใครอยู่กับป้าที่
ครับเนื้อจากต่างประเทศครับ
น่าจะต่างประเทศเนาะ
สกลนคร
สกลนคร
เย่
เย่
จากสกลนคร
เย้
มีผู้ช่วยด้วยเหรอเนี่ยข้างๆเนี่ย
ชื่ออะไรครับบอกกล้องสิ
คุณตัน
คุณตันนะฮะมีคุณตัน
ตันนี่หมายถึงหุ่นหรืออะไร
คุณตันเหรอ
นะฮะการโหยเกียร์ต้องมีการโหยเกียร์ด้วย ดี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 
อันนี้ไม่ใช่เกลือหรอพี่
เกียร์
ที่
อ้าว พี่ภูของเรามัน ดูสิมันเต้า กินได้แล้ว
เช้าวันอาทิตย์นะฮะก็ตื่นขึ้นมา กับอากาศสดใสนะครับ มีลมเบาๆนะฮะอยู่ที่ริมน้ำนะครับ ก็มีเด็กๆก็ กำลัง ร่วมรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็มีเชฟนะฮะมีเชฟตันนะฮะ กินอะไรกันเอ่ย
อร่อย
มันฝรั่งเหรอลูกเดี๋ยวพี่ฟ้ามีโคขุนใช่ไหมคะ อาหารเช้ามีอะไรบ้างคะเชฟ เชฟยังไม่ฟื้นนะฮะ
นี่ครับย่าง
อ๋
เสือครับ
อย่างเสีย
ครับผม
เสือไม่ใช่เสือ
อุ่นอุ่นอุ่น
อ๋ออุ่นอุ่น อากาศดีไหมเด็ก
เด็กๆอากาศดีไหมครับ
ๆอากาศดีไหมครับ
เด็กๆทุกคน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทุกคนอากาศดีไหมครับโอเค
<laughs> นี่วันนี้เรา ได้นี่นะฮะ โคขุน หนองสูงนะครับ ได้สักค่าสปอนเซอร์ไหมเนี่ย ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ไม่โฆษณาละ อากาศดีมากๆเลยนะฮะ นี่บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยกินข้าวเสร็จก็จะไปพายเรือแคนูกันนะ
โยนโยนโยนไป เดินลงมาเลย
มันคายักหรือแคนูตัน คายักอะ ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จพายเรือแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเดินชมบริเวณรอบๆของอุทยานนะฮะ สวยงามมากนะครับ
ไฟติง รอไฟแป๊บนึง
ลมแรง
ลุงระวัง
ครับสำหรับอุทยานแห่งชาติภูสระดอกบัวนะครับ ก็จะเป็น บรรยากาศเงียบสงบนะครับ อันนี้คือลานกางเต็นท์ของเขานะครับ ก็จะมีบริเวณกางเต็นท์อยู่ถ้าเป็นช่วง high season เนี่ย ผมว่าน่าจะเบียดเบียดกันนะครับ เพราะว่า น้อยนะผม เคยไปหลายที่นะครับจะกว้างกว่านี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ไม่เยอะนะครับ ถ้าใครมาก่อนก็ได้พื้นที่ก่อนนะครับ เราลองมาดูบริเวณรอบๆกันนะครับ สำหรับอุทยานแห่งชาติภูสระดอกบัวนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่อยู่ในที่ราบนะก็คือไม่ได้อยู่บนภูเขานะครับไม่ได้อยู่บนภูเขาก็เป็นพื้นดินนี่แหละนะครับ ก็จะมีหมู่บ้านแถวๆนี้ค่อนข้าง ในส่วนของอุทยานนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกที่จะกางเต็นท์หรือมีคนเฒ่าคนแก่มีเด็กเล็กอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทางอุทยานเขาก็จะมีบ้านพักให้นะครับ มีบ้านพักให้บริการเหมือนกันนะครับมีอยู่หลายหลังเหมือนกัน ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่หลังนะแต่ถ้าดูสภาพแล้วก็น่าจะโอเคเลยนะครับดี ครับแล้วก็ได้ feel มากเลยหลังเนี้ยนะผมชอบมากเลย มีหลังนู้นก็มีนะครับ มีหลายหลังเลย ส่วน ในส่วนพื้นที่ของอุทยานก็จะมี ไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะก็จะมี ที่ให้บริการอยู่จุดนั้นนะครับก็คืออาจจะเป็นร้านค้านะ เป็นร้านค้าที่ ร้านค้าให้บริการก็มีขนมมีน้ำมีอะไร เล็กๆน้อยๆขายอยู่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสำนักงานนะครับสำนักงานที่ทำการอุทยานก็จะอยู่ ตรงนี้เลยนะครับ มีคนทำงานอยู่นะมีเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็เมื่อคืนเนี่ย คือเขาเข้าเวรกันจริงจังมากนะครับ ผม ฟังดูเนี่ยทุก1 ชั่วโมงนะครับ จะมีการตีระฆังนะครับแล้วก็อุ่นใจแหละว่า ยังมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ดึกขนาดไหนก็จะมาตีระฆังทุกชั่วโมงเลยนะ อันนี้ จุดบริการนะครับ ก็คือเป็นร้านค้าสวัสดิการของที่นี่ ในส่วนนี้ก็จะเป็นที่ทำการต่างๆของอุทยานนะครับ มีตรงนี้ทางลงดูตรงนี้หนึ่งเนี่ย ถ้าเราจะไปกางเต็นท์เนี่ยเราต้องมี ช่วงโฟร์วิวนิดหน่อย นะครับ มันจะเป็น ถนนที่เขาเรียกว่าไง มันเป็นคลองนะครับ แต่ว่าไม่มีสะพานนะครับ เราต้องขับลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็เร่งเครื่องขึ้นข้างบนอีกทีนึงนะครับ ถ้าหน้าน้ำผมไม่รู้ว่า ผมไม่แน่ใจว่ามันจะข้ามได้หรือเปล่านะถ้าหน้าฝน ในส่วนของห้องน้ำอุทยานนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำที่เป็นอาคารแยกชายหญิงชัดเจนนะฮะ เข้ามาดูข้างในนะครับ อันนี้คือห้องน้ำข้างในนะครับ ก็จะแยกเป็นห้องอาบน้ำนะครับ เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ไม่มีน้ำอุ่นนะ ก็จะเป็นต่อฝักบัวนะครับ มีหลายห้องเลยนะครับ มีหลายห้องเลย มีอ่างล้างมือนะครับ ผมอาบแล้วเมื่อเช้าน้ำแรงมากนะครับ ในส่วนของห้องส้วมก็จะมีชักโครกแล้วก็มี นั่งยองนะครับ เลือกใช้ได้ตามถนัดเลยนะครับ ผมถือว่าสะอาดนะครับ สะอาด ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ใช้งานได้ดีมากนะครับ ถ้าผู้ชายก็จะมี ที่ยืนฉี่อยู่ข้างหลังนะ นี่ไง ได้วิว ห้องน้ำผู้หญิงเป็นไงแม่ น้ำใสมากเนาะ พาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ห้องน้ำผู้หญิง
นี่นะคะ ห้องน้ำผู้หญิงนะคะ ด้านในก็จะมี ห้องอาบน้ำค่ะ ห้องอาบน้ำมีฝักบัวนะคะ มีห้องอาบน้ำอยู่2ห้องนะคะ มีที่ล้างหน้าแปรงฟันค่ะ นี่จะเป็นห้องน้ำคนพิการค่ะ